แดดก็ฮ้อนพอแดด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตำมะโล้กโป๊กเป๊ก
แม่สิเฮ็ดน้ำยาขนมมีหอมมีกระชายมีกระเทียม อันนี้ต้มแล้วแล้วตำใส่กัน อืมตำใส่กันนี่ นี่
น้ำยายังแม่
น้ำยากะทิผสมปลาแดก อันนี้ อันนี้แม่ประพรอันอันต้มปลาทูแล้วฉีกให้ แม่ประพรเฮ็ดให้ปลาทูนี่ ใส่ตีนไก่นำ
กินไก่เปื่อยๆแซ่
ใส่เลียดไก่
บ
นี่เลียดไก่นี่บ่ทันได้อันเลียดไก่บ่ทันได้อันนี้ เลียดไก่บ่ทันหั่นนี่ ใส่ปลาทูปลาทูอัน ปลาทูหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ เฮาก็มาอัน
โหมาโลกโป๊กเป๊กสิ
ต้มก่อนเด้อจ้ะเด้อ เอามาลกโป๊กเป๊กบ่เอาละเอียดละออดอกค่ะ
จังแซ่บ
นี่น้ำปลาแดกที่ต้มไว้ อันนี้ก็สิไปคั่ว นี่สิไปคั่วอัน
มันปลาแดกน้ำใส่กะทิน้ำมันว่าแม่
อืม แม่นจ้ะ นั่นล่ะ
กินไก่เปื่อยๆเอ้ยหิว
นี่สิไปคั่วนี่เด้อค่ะเด้อมา บ่ใส่หลายดอกกะทิบ่ใส่เบิดดอก อยากคงอยากคงความเป็นปลาแดกเอาไว้ นี่ เอาลงไปคั่วเลยค่ะ ตำมะโลกโป๊กเป๊ก ก้างบ่ก้างก็อยู่นำแม่ประพรเด้อบาดนี่เป็นแม่ประพรเป็นผู้ อันนี้ให้
แกะปลาทู
อืม เอาสิล้างเอาโคก คั่วจ้ะ คั่วให้มันหอมจักหน่อย ปลาแดกใส่กะทินำบ้านเฮานี่ล่ะ หอมกระชาย อันเครื่องมันเฮาก็ต้มขิงไข่ใบเออใบมะกรูด ต้มกระชายต้มพริกต้มหอมต้มกระเทียมนี่แหละค่ะ คั่วหอมได้ที่แล้วล่ะพี่น้องนี่ คั่วมันหอมได้ที่แล้วเอาปลาแดกลงเลยบัดนี้เอาน้ำน้ำปลาแดกนี่ต้มกองไว้แล้วจ้ะนี่ ใส่ลงไปเลย อืม โซนก็ได้นี่กองไว้แล้วนี่อ่ะใส่ลงไป ปิดฝาไว้บัดนี้ให้มันเดือดแล้วเราจังค่อยมาอันนี้ ปิดฝาให้มันเดือดแล้วจังค่อยมาเอาหมูที่เราต้มไว้ใส่โอ้ยจังแม่นฮ้อนแม่นเอาเนาะพี่น้องเนาะผัด ได้ที่เดือดพามพามแล้วดาดพามพามแล้วบัดนี้เอาลงเลยหมูนี่
อืมหอมแท้บัดนี้แม่ หอมคัก
อันนี้ต้มแล้วเด้อค่ะเด้อต้มแล้วล้างสะอาดเรียบร้อยใส่เบิดเลยเนาะลูกเนาะ
จ้าเบิดเลยตึม
อืมนี่ ใส่เบิดเลย นี่
อืมหอมคัก
อันนี้ก็ต้มเรียบร้อยแล้วต้มเรียบร้อยแล้วล้างสะอาดแล้วเลือด นี่ใส่ลงไปเลยจ้ะ อ่ะ นี่ก็ใส่ลงไปเลยนี่ นี่ วันนี้ก็สิปรุงแล้วบัดนี้ อืม เอาน้ำตาลตัดลงไป น้ำตาลตัดลงไปจักหน่อย น้ำตาลตัดลงไปแล้วเอาชูรสจ้ะ
เอาละเอาละ
อีอ้อยมันบ่อีอ้อยมันย่านชูรสอ่ะแต่ตามด้วยรสดีจักหน่อยนะลูกอ่ะเพิ่มความแซ่บความนัวพี่น้อง
นัวแล้วนัวอีก
เฮามักอันใดก็ใส่ลงไปโลดจ้ะพี่น้อง
อืมบ่มีสูตรดอกเด้อค่ะ
มักอันใดใส่ลงไปเฮ็ดน้ำยาขนมเพื่ออยู่เด้อเนี่ยเด้อ
สูตรแซ่บไผมันเด้อค่ะเด้อ
อ่านี่ มันเดือดขึ้นบัดนี้เฮาก็ซีมเลยล่ะค่ะอืม
ไผนะหมอติ
อือหือเดือดขึ้นบัดนี้เฮาก็ซีมเลยบัดนี้พี่น้องคนแม่งปื๊ดเข้ามาตัวแท้ลูกพูดอ่ะเข้มข้นอีกนะอีกเดี๋ยวสิซีมอีกจักหน่อยกันอ่าซีมอืมจางอยู่จางจางน้อยหนึ่งอืมแม่ว่ามันจางน้อยหนึ่งเติมน้ำปลาจักหน่อยกันเด้ออึ๊บน้ำปลานี่มันเข้มดีพออ่านี่แหละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อค่ะเด้อแต่ว่าตีนไก่มื้อนี้เฮาได้ตีนแบบบ่ติดขาเด้อลูกแบบติดขาบ่มีแบบติดขามันน่ะนี่ได้เป็นตีนตีนโดยเฉพาะเลยนี่ค่ะพี่น้องเดือดขึ้นอีกบัดนี้ก็ได้แล้วค่ะตีนไก่นี่เฮาก็ต้มมาอันเปื่อยแล้วนี่ค่ะน้ำยาบ้านนอกอีสานบ้านเฮาใส่กับกะทิเด้อค่ะเด้อนี่นั่นนั่นพุ่นข่อยมักเลือด <laughs> ลูกข่อยมักตีนพุ่นนี่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง <laughs> ตามภาษาจ้ะ